ใช่ รายได้เป็นจังซี่รายรับเป็นจังซี่รายจ่ายเป็นจังซี่ คนนี้คือ รายได้ของเด็กโฮสน่ะเขาคือขายดีอันดับหนึ่งเขาอาจจะ take care ลูกค้าดีอาจจะอะไรดีแล้วเขาเป็นใครยังไง อันนี้ผมไม่รู้ <laughs> ผมไม่รู้นะเพราะว่าผมไม่ได้ไปสืบนั่งสอบว่าเธอไม่รู้หรือตีเธอมีแม่เธอมีแฟนหรือตีเธอมีผัวหรือตีเธออันนี้เขาบอกว่าอีหลีข่อยบ่รู้อีหลีว่าเพิ่นเป็นแบบใดแต่ว่า หูแต่ว่าพวกข่อยเฮ็ดงานนำกันหูจักกัน แต่บางอย่างเรื่องส่วนตัวข่อยก็ไม่ไปก้าวก่ายเรื่องของเพิ่น ถูกป่ะ คนเรามันมีประวัติย้อนหลังอยู่แล้วคนเรามันมีประวัติย้อนหลังคือหลังอยู่แล้วแต่เราจะไปถามเขาเพื่ออะไรในเมื่อเราไม่สามารถไปก้าวก่ายเรื่องของคนอื่นได้แต่วันนี้อยากรู้เรื่องอะไรถามกันเลยเพราะว่านี่ตอบได้แค่ได้นะว่าอันนี้เป็นบอส เป็นบอสอันนี้เป็นเขาก็เป็นหนึ่งในพนักงานของฟินคลับซึ่ง บางคนสงสัย1 2 3 4อ่ะโอเคเด้อ คุยกับเราเด้อ โอเคป่ะจ้า
สวัสดีครับเอาไอ้คุย
อ้าวคุยกับเรา
เออ
ไม่คุยไปเลยถ้าคุยไปเลย
เอาก็
เอาเจ้าเป็นหลักคอยสินั่งอยู่นี่ล่ะ
เออเอา
เอาอย่าสมาบิดกล้องบิดหน้าบิดหลังอยู่นี่ เอาคุยโอ้ป้าผมเปมาก
สวัสดีครับ
เอาคุย
เอม
เลยคุยเลย จะถามเรื่องอย่างน้องบาสโสดไหม
น้องวัดโสด
ระวังกล้องเธอระวังกล้องมันอย่าไปเหยียบเก้าอี้ น้องบาสโสดบ่
โสดครับ เป็นคนโสดครับ
มันมีคำถามจากทางบ้านเอาคำถามสด คำถามสด สดสด
โสดๆครับ ถามได้เลยนะใครมีคำถามอะไร
ถามเลยถาม
มันจะได้ไม่มีข้อกรหาต่อไปจากนี้ก็คือให้มันเป็นม้วนเดียวจบจบเลยนะครับ
อันเนี้ยจริงๆแล้วเขาเป็นโฮสอ่ะเรื่องส่วนตัวเขาน่ะไม่ควรที่จะมาไม่ควรจะมีใครมากดดันให้เขาพูดแต่ว่าในเมื่อชัดเจนเขาบอกคนเขามันก็มีความจริงเนาะบอกไปรู้เป็นแบบพี่น้อง
ใช่ ทุกคนมีอดีตหมดนะครับซึ่งตัวผมเองก่อนที่จะมาเป็นโฮสต์เนาะผมก็ทำธุรกิจอะไรหลายๆอย่างมาแล้วทีนี้แบบ
คนน่าจะรู้จักอยู่แล้วด้วย
ใช่คนน่าจะรู้จักอยู่แล้ว แล้วทีนี้น่ะอดีตผมอ่ะผมเคยมีแฟนแล้วก็มีลูกชายสองคน
อุ้ยเขามีลูกแล้วเหรอ
แมนใช่ผมมีลูกเล็กสองคนครับ คนหนึ่ง3 ปีคนโต3 ปีคนเล็ก ปี8 เดือนใช่ซึ่งตอนนี้ก็คือ เป็นคนโสดเป็นคุณพ่อใช่คุณพ่อก็ส่งเสียลูก
หมายความว่าเดี๋ยวนะย้อนความกัน คือมีลูกแล้วเหรอ
ใช่ครับมีลูกแล้ว
อ๋ออันที่เขาสานะบอก
แม่ที่เขาซา
มันก็บอกอายุปีนี้อายุเท่าไหร่นะ
ผมเหรออายุ27 ปีครับใช่ 27 ปี
27 ปี มีลูกแล้ว
มีลูกแล้ว
ทำไมถึงมีลูก
อ้าว
คำถาม ทำไมมีลูกคนเฮามันมีแฟนมันก็ต้องมีลูก
ใช่
มันมีแฟนมันก็ต้องมีลูก
มันเอา
มีอยู่คน5คน 10คนก็ว่ากันไป
มีลูก สองคนว่าเป็นกล่องว่าอยู่เด้นี่
โอ้ยแพ้บอกกองว่าอยู่ไฮสู แพ้บอกกองว่าอยู่ไฮ
ใช่ครับแต่ตอนนี้ก็คือแบบกับแฟนคนเดิมก็คือเราแยกย้ายกันแบบต่างคนต่างเติบโตเขาไปมีครอบครัวอะไรแล้วแล้วก็เรื่องลูกก็เราก็ทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่เหมือนเดิมไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีข้อกล่าวหากันผมก็ส่งเสียลูกของผมคือเก่าฟังเขาก็ดูแลลูกของ
เธอมีลูก2คนอีหลีบอหรือว่าเธอมีลูก10คนเสียงไปในอันนี้เขาไปสืบเธอจะโดนเพจอวตารช่องอวตารกินสมองเธอเด้อ
แมน ไปสืบรถครับสองคนครับ
เธอมีลูก5คนอีหลีบอ
สองคนมาเป็นบอกกล่องว่าอยู่เดี๋ยวนี้
ที่ เมียจะคน
เมียคนหนึ่ง
อ๋อโอ๊ย
เมียเก่า เมียเก่าเมียเก่าเมียเก่าใช่ใช่เคยมีครอบครัวมาแล้ว
อ๋อเคยมีครอบครัวมาแล้ว เอา ไปต่อบันนี้
ว่าจังใดอีกครับผู้ใดสนใจผู้ใดอยากถามอีหยังอีกครับ
เขาออกไปเลยเขา ถามคำถามสดๆตอบสดๆไทยบ้านในเมืองกับจูเบิร์ตแปลว่าเขาเป็นคนจังหวัดไหนอำเภอไหนหมู่บ้านไหน
ใช่
ไม่มีอะไรปิดบังได้นอกจากความจริง
ชื่อบาสครับชื่อบาส
เธอหลอกหรือเปล่าชื่อจริงเธอจะชื่ออื่นหรือเปล่าเธอเป็นตัวสั่งคนในโซเชียลหรือเปล่าว่าเธอชื่ออย่างอื่น
ชื่อบาสครับชื่อบาสชื่อบาส รอใครสงสัยหรือมี คำถามอะไรสามารถถามมาได้เลยเด้อ
เขามันใจอยู่แล้วถามมาตัวนี้
ครับ ใจอยู่แล้ว เขาถามว่า
ข้างหลังคือเงียบ คือเงียบคืออยากเป็นอยากฟังอยากหยัง
บอสทำไมได้
เอ้ย
ฟัง
กูเมื่อยคือบอกพากันคุยกันเรื่องงานอะไรอย่างแบบคุยไปได้ล่ะ
เขาถามว่าทำไมถึงแบบ สนิทกับบอสจังเลย
จริงๆแล้วอ่ะไม่ได้สนิทนะ ไม่ได้สนิท สนิทบอไม่ได้สนิทแต่ หนึ่ง ขายดีอันดับหนึ่ง สินค้าขายดีจำเป็นต้องเพียรพยายามไหมหมายความว่าคุณมีสินค้าขายดีคุณก็ต้อง มีการเจอกันบ่อยมากขึ้นพูดคุยกันมากขึ้น เป็นอย่างเอาเฮ้าว่าธุรกิจถ้ามันลุ่งแล้ว ทุกคนดีหมดแต่ว่าถ้าเกิดมีคนหนึ่งดีมากเราต้องเฮ้ย เรามาคุยกันสิทำไมมันดีขนาดนี้มัน1 3 4
มันดีต่อเนื่องมาตลอดเออใช่
โดยตลอด อันนี้บ่สามารถลงลึกได้
อ่ะอันนี้มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะถ้าบอสไม่แบบว่าไม่มาสอบถามไม่มาพูดคุยนะอันนั้นคือเรื่องแปลกซึ่งคนที่แบบว่าเป็น top ขายดีหรือเป็นตัวไม่เชิงว่าเป็นตัวเด่นแบบว่า
สูไหนสิขายดีที
โอ้ กนาตั้งสี่ลาจังเป็นเรื่องอยู่เนี่ย
เอาว้าว
ก็นั่นแหละบอสก็เลยมาสอบถามว่าเป็นมาจังใดแน่อย่างจังซี่คือแบบมีการ take care ลูกค้าหรือมี trick มีอะไรหรือเปล่าทำไมแบบว่าลูกค้าถึงแบบ เปย์ต่อเนื่องมาจนได้ฉายาว่า เจ้าชายฟอเดียว
เจ้าชายฟอเดียว
ใช่
ซื้อซะ พี่น้อง ไม่คนสงสัยเรื่องเชียงใหม่ ขอย้อนเลยว่าไปจริงบอกไปจริง แต่บางทีการที่เขาไปอย่างนั้นน่ะ ใครต้องไปบอกสิว่าเขาไปหรือว่าไปแล้วเขาไปเจอไผแน่เขามีลูกค้าเขามี ความสะดวกพี่น้องนึกออกป่าว่าร้านฟินคลับนี่ใครไม่สามารถไปบอกว่าทุกคนต้องมั่นข่อยได้ นึกออกบ่ เออ ไปจะไม่ไปจริง แต่บางที ข่อยก็บอกว่าได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา เพราะว่าเขานั่นอาจจะมี1 2 3 4ส่วนตัวของเขาที่เขาจะไม่สามารถที่ไปลงโซเชียลได้ เออ ไปไหมไปจริงแต่ว่ามันลงไม่ได้เขามี เอาลูกตอนนั้นไม่ได้เปิดเรื่องลูกเนาะลูกกับมี แต่ว่าไม่
บ่มีไม่มี
มีเมียไม่มีเมีย
เมีย
แต่อาจจะมีบางอย่างที่มันไม่ใช่เรื่องที่จะมาต้องว่ามาเชียงใหม่นะจ๊ะ อย่างนี้สิ ก็ว่าข่อยก็ว่าอยากบอกไว้ว่า ไปจริงไหมไปจริงแต่ว่า มันมีบางอย่างที่บอกว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของเพื่อน นึกออกปะ บางอย่างพูดแล้วมันกระทบคนอื่นถ้าเราบอกว่าบาสไปเชียงใหม่เพราะ1 2 3 4กระทบ1 2 3 4เราจะพูดไหมล่ะ ถ้ามันไม่ใช่เรื่องของข่อยเรื่องของข่อยคือข่อยไปอยู่แล้วแต่มันอาจจะมี อัศบะเฮระบะเฮระบะฮาอย่างของเขา เนื้อออกบอบันนี้
แล้วเอาแล้วเรื่องมีคนสงสัยเยอะมากว่า ช่วงนี้อ่ะน้องบาสไม่ค่อยแบบได้มาขึ้นฟอร์ทุกคนผมจะบอกนะว่าก่อนผมจะทำโฮสต์น่ะผมทำธุรกิจส่วนตัวมาตลอดซึ่งตอนนี้ผมก็ยังทำอยู่ซึ่งบางไม่ใช่หรอกช่วงนี้ทุกวันน่ะผมโดนเหมา100ดื่มซึ่ง100ดื่มอ่ะตามกฎของร้านก็คือแบบไม่ต้องเข้าร้านก็ได้เพราะว่าจะไปไหนจะไปนอนจะไปกินจะไปนู่นไปนู่นก็ได้ซึ่งงานผมก็มีงานส่วนตัวของผมก็มีค่อนข้างเยอะผมก็เลยไม่ค่อยได้มีเวลาเข้ามาแต่ถ้าวันไหนที่แบบว่าผมเข้ามา
ไลฟ์สดอยู่
พร้อมตั้งแต่หัวจะลดเท่าเลยเพราะเสิร์ฟความหล่อให้ตลอดเจ้าชายฟอร์เดียวไม่ผิดหวังแน่นอน ก็จะเป็นแบบนี้ที่คนถามว่าแบบ
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ไม่เห็นมาเลยใช่ครับ
เธอเอาอะไรบูชาเรียกฉันสักอย่างบอกคำอันเธอลำใส่เมื่อวานอ่ะ เพื่อนฉันบอกว่าอย่างนี้อันเขาเรียกชื่อมึงแล้วเขาเรียกชื่อมึง
คบกันไหม
หรือว่าจะเปิดด้อมใหม่ล่ะบอส เปิดด้อมใหม่กดหนึ่ง
เดี๋ยว ลูกฟ้องแล้วลูกฟ้องแล้ว ลูกฟ้องแล้วพี่
เอาลูกคอยไปเลี้ยงน้ำแน่
ตัวลูกฉันกับสองคนเรา อ่า
พี่ถามอะไรแปลกๆนี่
อ่า เออเออ เออ อ่ะเออเออ ลูกสองแล้วเออเออ เออลูกสองแล้ว โยโย่ ตั้งสติ ตั้งสติ ลูกสองแล้ว ตั้งสติก่อน ถ้าคุณเป็นอย่างเงี้ยคุณจะบ้าจริงนะนี่
<laughs>
คุณจะเป็นบ้าจริงๆคุณจะเป็นบ้าจริงๆ
บิ๊กบาสมาแล้วน่ะ
บ่แม่น บิ๊กบาทบ่ได้ฟินขับฟินขับ คุณจะเป็นบ้าจริงนะนี่
อ่าฮะ
คุณจะต้องรักษาที่โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์แล้วนะ ลูกสอง โอ้โหไง
โอ้ยด้อมบีบีมาแล้ว เดี๋ยวต่อไปผมจะมาถ่ายคลิปกับบอสบิ๊กบ่อยๆแล้วกัน
คนเราไปเที่ยวเมืองนอกสิ่งแรกก็คือซื้อของแบรนด์เนมนะคะ
คืออะไรอ่ะ
จ้า ชอบ เอ้ย เอาถูกมา ไปเอาถูกมาขอถูกในดอกนึง ที่บอกปูให้ว่าซอยเหลือชีวิตฉันในมือนี่ ฉันต้องพออย่างสี่ฉันต้องพออย่างสี่สแตม ชินจัง
คิดจัง
โจโมฉัน
แล้ว
อะสแตมโจชินจัง ที่อยู่ใกล้เชื้อบิ๊กโดนหมด แต่พอโดนไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปเองมันก็จะผ่านไปเอง